ส้มตำไก่ย่าง
กำลัง
ฟังแล้วป่ะเนี่ย
คุยเมนูอะไรกันอยู่
เออจะเอาอะไรเปล่า
เย้
จะฝากซื้ออะไรมาแจง
ไม่ได้ Live เป็นชาติแล้วนะคะ
กินกับอะไรเปล่า กับข้าว
ฮัลโหล
จะเอาอะไรเปล่า
สวัสดีค่ะ
ฮะ น้ำพริกหรืออะไรเอาไหม
ฮัลโหล นี่ สวัสดีค่ะ
เออโอเคโอเคไม่เอา
อุ้ยครูนุก
พวกส้มตำไก่ย่างลาบ
เห็นไหมครูนุกเชียร์ถ่ายรูปเสร็จส่งให้ครูนุกดูว่าเชียร์ซ้อมนะแล้วเชียร์ก็มานี่เลย <laughs> สวัสดีค่ะ จะเข้ามาชวนทุกคนดูเชียร์ชวนชิมวันนี้นะคะรับรองว่า สนุกมาก โวยวายสุดๆมาทักครั้งแรกออกมาทันครั้งแรกเลย นี่ คิดถึงแม่แอนไหมคิดถึงมากๆคิดถึงจริงๆนะ โอ้ยพี่จอนสวัสดีค่ะ พี่จอนคือ ตากล้องนะคะตากล้องช่องเจ็ดสีตั้งแต่เชียร์ยังเพิ่งเข้าวงการพี่จอนอยู่ประมาณ80กว่าปีแล้ว นี่เดี๋ยวอยากรอดูนะคะนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูเชียร์ชวนชิมกันนะคะวันนี้ มีเพื่อนมาโวยวายด้วย
เฮ้ยมีวันนี้เหรอ
ซึ่ง มีวันนี้มะ มีวันนี้
ยังพูดกับไอ้ตุลลี่อยู่เลยว่า
อ่ะฮะ
เนี่ย
มีวันนี้
ให้ไปเปิดย้อน ดู
Can you speak English? Hi. Just say hi like that. Enough. <laughs> Kidding. แล้วก็พอเราดูทุ่มหนึ่งเนี่ยใช่ไหมคะดูเชียร์ชวนชิมเสร็จปุ๊บนะคะเตรียมตัวไปเจอกันที่ แฟนเพจ Facebook ของพี่วูดดี้นะคะวันนี้เชียร์ออก Woody from Home ตอนทุ่มครึ่งด้วยจะออกแบบลุกแบบอยู่บ้านเลยนะคะ พี่โอสวัสดีค่ะคิดถึงจังเลย พี่โออยากเต้นน่ะเราหาเพลงอะไรเต้นกันเถอะเชียร์เต้นคนเดียวเชียร์เหงาอะ
โอ้ย
Hello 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 friends from China นี่ ชงอะไรรู้ไหมชงโกโก้กิน วันนี้กินข้าวน้อยมากๆเลยนะคะ
หมอนมานี่
น้องหมอน คนเก่งมานี่สิคะ
อ่ะมานี่สิคะอ่ะเช็ดเลย
อะไรนะ ฮะ
เช็ดเลย
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนให้แกเช็ดหมอนไปเช็ดก่อน
มาหมอนมาเช็ดก่อนหมอนมาเช็ดก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวให้ทักทายแป๊บนึง
อ่ะ
หมอนน้อยไง เอ๊ะหมอนน้อยเดี๋ยวไปเช็ดตัวก่อน
มาเช็ดกัน มา
เอ้ เย่กินโกโก้ก่อน อ้ายอร่อย โอ้ยหอมทุกนั้นเวอร์แล้วนะ จะบอกว่า กับพี่วูดดี้ from home วันนี้เชื่อว่ามันแน่นอนมันแน่ๆ เพราะว่าแบบไม่ได้คุยกับพี่วูดดี้มาสักพักแล้วแล้วก็ไม่ได้เคยคุยกันจริงจังแบบนี้นะคะ ต้องมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์มากๆแน่นอนนะคะแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่ เชียร์ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอันนี้ secret มาก secret แบบ <laughs> แต่มันเป็นเรื่องดีๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะก็เลยแบบอยากจะ เล่า เพราะว่าคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็โดนล้วงข้อมูลไปมาก็จะเจอเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องไม่คิดแน่ๆว่าเชียร์เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อน เซอร์ไพรส์มากเล่าไปก็เขิน เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักในอดีตนะคะ กำลังสืบอยู่ว่าพี่ปั่นอะไรในทวิตก็เราก็รู้อะไรดีๆมาแล้วก็อยากจะบอกเราไม่ได้ปั่นไงเรายังพูดไม่ได้ไง <laughs> พี่อาร์ตสวัสดีค่ะโอ้ยยังไม่ได้กินปลาทูซาเตียเลยชุดกินปลาทูที่พี่อาร์ตเอามาให้ยังอ่ะ
ยังเลยว่าจะกินวันเนี้ย
กินวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเอามากินนะคะ โอ้ยแต่โกโก้ฟินมากเลยอะวันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟใดๆของชาเม่เลยนะคะเลย กินโกโก้ซะหน่อย นี่ซื้อกันได้นะคะ อร่อยมากๆผอมลงไหม ก็คงจะผอมลง <laughs> พี่เชียร์อายุเท่าไหร่ให้เดา ปีนี้เท่าไหร่แล้ว ให้เดา
เช็ดขามาแล้วยัง
42นั่นเองนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แง่ทำไมสวย กล้องน้องพังแน่ๆบอกเลยกล้องพังแน่ <laughs> เฮ้ยจะทุ่มนึงแล้วจะทุ่มนึงแล้ว ช่วยแม่อายมาไลฟ์อยากชวนเหมือนกันนะคะ Miss you too ค่ะ33ใช่แล้วปีนี้33ค่ะ38นั่นไงนั่นไงโดนละนั่นไงไม่เอาเราเปลี่ยนเรื่องละ
หมอนนั่ง
33ค่ะปีนี้33แล้ว
นั่งเฉย
ปีนี้33แล้วพี่เป้
เช็ดขามันยัง
ตอนนี้32แต่ปีนี้33แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
น้องหมอน มานี่เร็วค่ะ มานี่เร็วค่ะมานี่เร็ว นี่เร็วค่ะ นี่นี่นี่ ฮัลโหล ไอโย
เอาปะ
อะไรคะไม่เอามาเดี๋ยวก่อนฮัลโหล ไง โอ้ย น้องหมอน นี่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  เดี๋ยว เห็นไหมหมอนไหมคะ แล้วนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นโมเดลตัวอย่างนะคะ เอ๊ เฮ้ รูปน้องหมอน เดี๋ยวจะไปโชว์ในรายการ Woody from Home นะคะ เป็นที่แรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้ฟัง อันนี้เป็นโปรเจกต์การกุศลที่เชียร์ตั้งใจจะทำ ขึ้นมานะคะ เฮล เฮล ที่มันหมอนมองไม่ใช่อะไรหมอนมองคนที่มีของกินอยู่นะคะ <laughs> มองหมามีอยู่มองหมามีไปหาหมามีไหม มองกล้องก่อน <laughs> Don't eat that. You mean this? Not gonna eat this? It's gonna be a tasty menu. <laughs> มันเคี้ยวมาก นะคะ หมอนมองบนใหญ่เลยแล้วก็ไม่ยอมเข้าเฟรมกล้องเลย ไป I miss you too. โอเค ไปอยู่กับมาม่าไป มามองมาม่าเลย โอเคนั่นแหละค่ะมาทักทายนะคะ ฝากดูเชียร์ชวนชิมคืนนี้กับเพื่อนด้วยนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า ในมุมของเชียร์กับเจี๊ยบและละนาเนี่ยนะคะคือ เรามีความเป็นเพื่อนกันสูงมากนะคะฉะนั้นเราอาจจะมีภาษาที่เป็นกันเองหรือแบบ อะไรที่อาจจะไม่เคยเห็นเชียร์คุยอย่างนี้กับใครมาก่อนหรือไม่เคยเห็นเจี๊ยบคุยอย่างนี้กับใครมาก่อนก็อย่าตกใจนะคะอันนี้เราเป็นเพื่อนกันจริงๆเราแบบ คุยกันด้วยความรักใคร่ ทุ่มนึงแล้วไปเราไปดูกันนะคะที่ช่อง Charming Official นะคะแล้วก็เป็นยังไงมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก ทุ่มครึ่ง Woody from Home ด้วยนะคะ ไปละเดี๋ยวไว้มาทักทายกันใหม่ค่ะคิดถึงทุกคนนะคะรักษาสุขภาพ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาส จะชวน คุณแม่สุดที่รักมาไลฟ์ด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะคะ บ๊ายบาย